มาเด้อจ้า กินข้าว อุ่นข้าวเหนียว แต่เมื่อคืน เฮ็ดคลิปแนวกินคือเก่า ไผสิว่าคลิปขยะก็ช่าง กินอย่างเดียว คลิปขยะก็มีประโยชน์อยู่เด้อ คลิปกินข้าว กินแล้วก็อิ่ม ประโยชน์ของมันน่ะ อย่าว่าคลิปขยะหลาย ซัง คลิปมีประโยชน์คือคลิปกินข้าว อืม ผัก แจ่ว หมู ประโยชน์ทั้งนั้น กินแล้วก็อิ่มพร้อม แม่นบ่พระเจ้าว่า สวัสดีจ้ะ